四
星期四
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 วันพฤหัส
วันพฤหัส
明天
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 วันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้
星期日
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 วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
星期一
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 วันจันทร์
วันจันทร์
星期二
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 วันจันทร์แล้วก็วันอะไรคะ วันอัง
คาร
ถูกต้อง昨天
昨天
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 เมื่อวานนี้
เมื่อวันนี้
星期六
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 วันเสาร์
วันเสาร์
เก่งมาก 星期三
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 วันพุธ
วันพุธ
星期五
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 วันศุกร์
วันศุกร์
今天
星期
今天
今天
วันอะไรอะตอมรู้ไหมวัน
วันจันทร์
วันนี้วันนี้เขาเรียกวันนี้วันเขาเรียกว่าอะไรนี่อันนี้
วันพุธ
วันนี้ อ่ะ ต่อมา อันนี้อ่านว่าอะไร sun อะไร
Sunday
sun อะไรนี่ Sunday
Sunday
Sunday วันอะไรคะ วันพรุ่งนี้นี่เขาเรียกว่าอะไร
วันนี้
วันอะไรนี่ วันอา
ทิตย์
ถูกต้อง เว้นอะไร Wednesday Wednesday
Wednesday
วัน วันอะไร นึกออกไหมเรียนกับ teacher หรือยัง Wednesday วันพุธ
พุธ
ต่อมา Saturday
Saturday
วันเสาร์
เสาร์
Tuesday
Tuesday
Tuesday วันอะไรคะ Tuesday วันอะไร วัน
วันพุธ
Tomorrow
Tomorrow
Tomorrow คือวันพรุ่ง
นี
ถูก้ ต้อง Monday
Monday
วันจันทร์
วันจันทร์
ถูกต้อง อันนี้อะไร Yes yesterday yesterday วันอะไร
Yesterday
เมื่อวานใช่เปล่า yesterday แปลว่าวันอะไร วันอะไรคะพี่ตอม วันพระอาทิตย์
หัด
ใช่ไหม ต่อมา อันนี้อะไร today today แปลว่า
Today
วันอะไร day วันนี้
วันนี้
Friday
Friday
วันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์
Saturday อันนี้อะไรเนี่ย อ่านออกไหม พี่ตอมได้ดูไหมไอ้ลองดูก่อนไหนพี่ตอมลองอ่านสิ อ่ะทีนี้เราจะมาโยงเส้นกัน